รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราเปิดรายการมาด้วยภาพของแตงโมไม้ขาวนะคะ หรือว่าแตงโมหลากหลายสายพันธุ์ในจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะ ที่นี่ค่ะก็คือแปลงแตงโมนะคะ พื้นที่ประมาณ สามสิบ ไร่นะคะ มีการปลูกแตงโมหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ และที่สำคัญนะคะ จังหวัดภูเก็ตกำลังผลักดันให้แตงโมไม้ขาวนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ติดตามจากรายการวันนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ขวัญก็อยู่กับเจ้าของสวนนะคะ คุณนพนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาช่วยเก็บแตงโมนะคะ
ครับ
นี่เก็บมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นสายพันธุ์อะไรเอ่ย
อันนี้ญาญ่าครับ
ญาญ่าบอกผู้ชมฟังหน่อยสิคะว่าภายในแปลงแตงโมของเราเนี่ยค่ะ มีสายพันธุ์อะไรบ้าง
มีแตงโมเมญ่า ญาญ่า
ดาราทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็กินนารี
กินร
แล้วก็ตอปิโด
ี ตอปิโด
ไฮร็อก ไฮร็อกศูนย์สอง
ค่ะ พี่ขารับหน่อยค่ะ ว้ายพี่ ขอโทษ
อันนี้แตงโมเมญ่าครับ
เมญ่าพี่ขอโทษ ไม่โยนดีกว่า พี่โยนให้เขาเลยก็ได้ค่ะ โยนให้พี่เขาเลยการระยะน้ำหนักไม่ได้จริงๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเก็บไปเราใช้เวลาในการปลูกจนถึงวันนี้ที่เราเก็บเกี่ยวในระยะเวลากี่วันนะคะ
ห้าสิบหกวันครับ
ห้าสิบหกวัน
ห้าสิบหกวันนี้ตั้งแต่เริ่มหยอดเมล็ดห้าสิบหกวันก็จะเริ่มเริ่มสุกแล้วครับ
ค่ะ
เขาจะสุกเร็วหน่อยเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนครับ
อันนี้กี่กิโลคะหนักมาก
อ่าประมาณสี่โล
สี่กิโล
กว่าๆสี่โลครึ่งได้ครับ
อันที่หนักๆก็จะโยนมาให้ขวัญโยนให้พี่เขาพี่คะรับดีๆนะคะ
อันนี้ประมาณสี่โลครึ่งอันนี้ประมาณสามโลกว่าๆลูกนี้ครับ
ทำไมเขาโยนกันได้สบายมากเลยอ่ะพี่ขวัญไม่กล้าโยนขวัญกลัวทำแตกมาก พอเราเก็บตอนนี้เราไปขายยังไงอะคะ ขายวันไหนยังไง
ก็เก็บวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาออกไป ที่เต็นท์ที่เราเตรียมไว้ครับเราก็ไปวางที่โน่นแล้วก็จะมี มีมีพนักงานขายอยู่ เขาก็ขายทั้งวันจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มเราก็เราก็ปิดเต็นท์ละแล้วก็อีกวันนึงก็เริ่มต่อกันอีก
ค่ะ อยากให้เห็นวิธีการเก็บแตงโม บอกว่ามีวิธีการเก็บคุณนพต้องเก็บยังไงคะไหนเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ สมมติผลไหนที่แบบสามารถเก็บได้แล้วเอา
อ่าอย่างเงี้ยสีเขาสีเขาลายเขาจะได้ละ
ค่ะ ก็คือเข้มหน่อยนึงออกดำๆหน่อย
อ่า เข้มเข้มหน่อยอ่าเป็นเป็นร่องลายเขาจะขึ้นละทีนี้เราก็เวลาจะเก็บก็สอดมือเข้าไปที่ที่ที่ว่านเขาอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราก็ดึงได้เลย
อ๋อ อย่างนี้เหรอคะ
ครับ
ดูง่ายจัง
ครับ
ลูกไหนที่เก็บได้แล้วขวัญขอลองบ้างได้ไหมคะ
อ่าได้ครับได้ครับเอาอย่างลูกนี้ครับลูกนี้เก็บได้
อันนี้เก็บได้แล้วนะให้ขวัญลองขวัญลอง
ครับลูก ครับ
ดึงนี่นะคะ
อ่าจับเอามือสอดเอามือสอดเข้าไปตรงตรงตรงนี้ครับอ่า
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแล้วเราก็
แล้วก็ดึงเลยเหรอ
ดึงเลยครับดึงเลยไม่ต้องเหยียบเราก็ดึงขึ้น อ่าอย่างเงี้ยได้เลยครับ
นี่จ้า เก็บแตงโมได้แล้วนะจ๊ะ ค่ะ คนช่วยเก็บแตงโมไหมคะในสวน
อ่าขาดอยู่ครับ ถ้ามีคนช่วยเยอะๆก็จะเสร็จเร็วขึ้นครับ
อ๋อ คนช่วยเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ที่น้ำหนักมากที่สุดผลใหญ่ที่สุดภายในแปลงแตงโมนี้กี่ประมาณกี่กิโลได้อะคะ
รอบนี้อันนี้วันนี้วันวันนี้เก็บวันนี้เก็บวันแรกก็น่าจะประมาณ
ของเมญ่าเนี่ย
ห้าถึงหก กิโลอยู่ครับที่ที่ที่เยอะๆอยู่ครับ
โห ขวัญว่านี่ก็คือ แบบผลโตน้ำหนักเยอะเลยนะคะ ห้าถึงหกกิโลนี่ต้องแบบผลใหญ่แล้วก็น้ำหนัก มากนะคะค่ะพี่ คุณผู้ชมว่าเก็บมาได้สักพักตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เอาจริงๆ อันนี้ขวัญเหนื่อยมากเลยนะ นี่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเหรอคะ
มันทำบ่อยครับก็เลยก็เลยชินแล้วครับ
อ๋อชินใช่ไหมคะ รู้สึกเหมือนยกเวทตลอดเวลา <laughs> บอกว่ามีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เรานำมาปลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรคะ
ใช่ใช่เอ่อแตงแตงโมสีส้มครับตอนนี้ก็ภูเก็ตก็เริ่มเริ่มเข้ามาผมก็
แตงโมสีส้ม
สั่งสั่งเมล็ดมา ก็ King Orange
King Orange ใช่ไหมคะ เป็นยังไง
ใช่ เอ่อเนื้อเขาจะสีส้มอมเหลือง
ค่ะ
อ่ารสชาติก็ความหวานก็ สิบสามถึงสิบห้า บริต อยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อย่าง King Orange เราปลูกมากน้อยแค่ไหนคะ ในภายในแปลงของเรา
อันนี้มาทดลองปลูกครั้งแรกครับประมาณประมาณสักหนึ่งหนึ่งกระป๋องก็ประมาณสักเก้าร้อย เก้าร้อยหลุม
ค่ะ ตอนนี้คือให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวได้แล้วหรือยังอะคะ
เก็บแล้วครับเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วก็ น่าจะประมาณสัก สักเกือบสองตันครับ
โห และอย่างแตงโมที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคนี่ส่วนมากเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงอะคะ
เอ่อจะเป็นแตงกินนารีกินนารีหนึ่งศูนย์หนึ่งครับที่ที่ภูเก็ตก็จะปลูกกันเยอะครับ
กินนารีใช่ไหมคะก็คือที่เราเห็นทั่วไปก็กลมๆอย่างนี้ป่ะคะ
ครับแล้วก็ อ่าใช่ลูกกลมครับแล้วก็ก็จะมีเนี่ยครับแตงแตงตอร์ปิโดคือก็เรียกว่าแตงหมอนะฮะ
ตอร์ปิโดทำไมต้องเรียกตอร์ปิโด
อ่าเขาคล้ายทรงคล้ายตอร์ปิโด เราเขาก็เลยเรียกตอร์ปิโด
ค่ะ อยากให้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่อยากจะมา ชิมแตงโมไม้ขาวต้องมาที่ไหนยังไงรวมถึงฝากสวนของเราด้วยค่ะ
ถ้าอยากจะมากินแตงโมที่ภูเก็ตนะครับอ พอถึงเทศกาล ขายเขาจะมีเต็นท์ตั้งอยู่ตรง
เทศกาลขายช่วงไหนช่วงนี้ไหมช่วงช่วงอ๋อทั้งปีเลย
ตลอดทั้งปีครับตลอดทั้งปี ก็จะมีเต็นท์มาตั้งอยู่ตรงริมถนน
ค่ะ
เลยด่านตรวจท่าชัดชัยก็เลยผ่านสายสินมาก็ประมาณสามกิโล ก็จะเริ่มเห็นมีเต็นท์อยู่ทางด้านขวามือ
มีเบอร์โทรไว้โทรมาเช็คก่อนในวันนี้มีแตงโมไหมอยากสมมติอยากกินอะไรนะพันธุ์สายสีส้ม King Orange ใช่ไหมคะ
อ่าครับ ก็แต่เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ติดต่อได้โดยตรงเลยครับ
ถ้าอยากมาช่วยเก็บอย่างขวัญนี่มาได้ไหม
มาได้ทุกวันเลยครับไม่เป็นไรครับ
ช่วงเวลาไหน
อ่าผมจะเก็บเช้ากับเย็น
อ่า
เช้ากับเย็น
นะคะใครที่ชมรายการอยู่อยากจะมาแบบว่าลองเก็บแตงโมอย่างขวัญดูบ้างนะคะก็มาได้นะคะที่สวนไม้ขาวแห่งนี้นะคะเป็นสวนแตงโมนะคะจะเห็นว่าวันนี้
อ่าครับ
มีคนมาช่วยคุณนพเก็บแตงโมกันเยอะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวขวัญขอตัวไปเก็บแตงโมก่อนนะคะคุณผู้ชม
เยอะแยะเลยครับ
แต่ว่าเหนื่อยมากจริงๆ ขอเป็นแค่คนดึงออกมาได้ไหมไม่โยน
ได้ได้ครับได้ครับมัน อันนี้ดึงได้นี่สุดครับ
อ่ะโอเคอันนี้สุกแล้วนะมา อันนี้นะคะลูกนี้สุกแล้ว เอามือต่ออย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นนี่ โอเค เรียบร้อย คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะขวัญก็นั่งอยู่กับพี่ชาลีสิตบุตรนะคะท่านเป็นเกษตรจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ชาลี
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการเรานะคะรวมทั้งนำขวัญเยี่ยมชมสวนแตงโมไม้ขาวแห่งนี้นะคะบอกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีแตงโมไม้ขาวเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่ชาลี
ครับก็สืบเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่ตำบลไม้ขาวแห่งนี้
ค่ะ
มีการปลูกแตงโมต่อเนื่องมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับเกษตรกรก็ปลูกกันมีการรวมกลุ่มกันแบบหลวมๆนะฮะ แล้วก็การจำหน่ายก็ค่อนข้างที่จะปลูกเองจำหน่ายเองนะครับยังไม่ เป็นกระบวนการที่ชัดเจนนะครับ พอดีทางในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเรามีโครงการ ส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่นะครับซึ่งจะต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับทั้งในหน่วยงานภาครัฐเองนะครับ ทางในส่วนของท้องถิ่นและก็ภาคเอกชนนะครับที่จะมาขับเคลื่อน
ค่ะ
การเกษตรนะครับเราก็เอา ในส่วนของแตงโมแตงโมไม้ขาวนี่แหละครับมาเป็นตัวสินค้าที่เราจะมาพัฒนาขับเคลื่อนนะครับก็โดยการที่จะเราเข้ามาตั้งแต่กระบวนการของ
อืม
การจัดทำเวทีนะครับเวทีความต้องการของชุมชนนะครับเวทีชุมชนเนี่ยเราทำหลายเวทีในส่วนของเกษตรกร
ก็คือมีการแบบดูความคิดเห็นของชุมชน่ก่อนใช่ไหมคะค่ะอืม
ใช ใช่ความต้องการเขานะครับ ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆจุดอ่อนจุดแข็งต่างๆปัญหาอุปสรรครวมทั้งข้อเสนอแนะของเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการวางแผนร่วมกัน นะฮะในเรื่องของการที่จะ มีการผลิตยังไงนะฮะใช้เทคโนโลยียังไงบ้างในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของมาตรฐานต่างๆและท้ายสุดมาเรื่องการตลาดนะครับซึ่งจะต้องมาสนับสนุนเกื้อกูลเกษตรกรนะครับ ก็จะดำเนินการภายใต้ของการบูรณาการทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะเกษตรกรที่ปลูกแตงโมในพื้นที่ไม้ขาวมีทั้งหมดกี่รายคะพี่ชาลี
ตอนนี้ที่มีปลูกกันอยู่นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ รายในขณะนี้นะครับพื้นที่ก็
อืมค่ะ
สามร้อยยี่สิบสาม ไร่นะครับแต่ว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยคิดว่าแตงโมไม้ขาวเนี่ยคงคงจะขยายพื้นที่ มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่า ทางหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขยายพื้นที่ได้เนื่องจากว่าระบบการตลาดนะครับซึ่งซึ่งภูเก็ตมันมันถือว่าเป็นตลาดที่ดีอยู่แล้วนะครับเราไปเชื่อมโยงตรงนั้นทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยนะครับเข้าสู่ตลาดโดยตรงและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับในส่วนของราคาเนี่ยผมว่าก็เป็น
ค่ะ
ราคาที่ทางเกษตรกรค่อนข้างที่จะพอใจนะครับในส่วนที่ถ้าถ้าเราพัฒนาในส่วนนี้นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่เราจะวางแผนในการพัฒนานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะพี่ชาลีบอกว่าอย่างพื้นที่ไม้ขาวอย่างที่เราอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการปลูกแตงโมเพราะอะไรคะ
ครับผม ครับ ก็เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่ของตำบลไม้ขาวนะครับมันมีสภาพเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นดินทรายนะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับบริเวณชายหาดนะฮะชายหาดไม้ขาวเนี่ยมันมีชื่อเสียงที่ค่อนข้างจะโด่งดังพอสมควร
ค่ะ
ในเรื่องของเต่ามะเฟืองนะครับที่มา
อืมอื มค่ะ
ที่มาวางไข่ทีนี้ก็ สภาพตรงนี้ก็เป็นดินที่เหมาะสมกับการปลูกแตงโมด้วยนะฮะแตงโมเนี่ยชอบดินร่วนปนทรายดินทรายนะครับถือว่าเป็นคุณลักษณะที่ดีนะครับดินทรายสามารถที่จะระบายน้ำได้เป็นอย่างดีแล้วที่สำคัญก็คือสามารถที่จะปลูกแตงโมได้ตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นนะครับก็ ถือว่าผลผลิตแตงโมไม้ขาวแห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะมีผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยต่อเนื่องได้ตลอดนะครับ
ค่ะ อย่างบอกว่าพื้นที่เป็นดินบนทรายที่มีความเหมาะสมแล้ว แตงโมผลผลิตที่ได้เนี่ยรสชาติจะมีความพิเศษอย่างไรบ้างสำหรับแตงโมไม้ขาวของจังหวัดภูเก็ตคะ
ผลผลิตแตงโมของเกษตรกรที่ปลูกกันมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะมีอัตลักษณ์ในส่วนของคุณภาพที่เป็นเฉพาะก็คือในเรื่องความหวาน ที่หวานค่อนข้างจะจะหวานจัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
เนื้อเนี่ยจะแน่นจะกรอบนะครับมีรสชาติที่อร่อยลงตัวอันนี้ถือว่าเป็นคุณลักษณะพิเศษที่เป็นอัตลักษณ์ของแตงโมไม้ขาวแห่งนี้นะครับ
อืม แล้วก็ถูกใจคนทานแตงโมด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ คาดว่า แตงโมไม้ขาวเนี่ยนะครับจะสร้าง เงินสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรที่ปลูกในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะครับว่าต่อไปเนี่ยก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่ขับเคลื่อนไปภายใต้ของ
ค่ะ
เรื่องของคุณภาพเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วเรื่องของที่เป็นความต้องการของผู้บริโภคตรงนี้นะครับ
ในส่วนของตลาดล่ะคะ ตลาดของแตงโม อ่า พิชลี ตรงนี้เราเข้ามาช่วยเหลือหรือว่ากำหนดตลาดหรือว่าวางตลาดยังไงบ้างให้กับเกษตรกรเรื่องของการทำแตงโมอะคะ
ครับ ตอนนี้เป็นเรื่องตลาดเป็นสิ่งสำคัญนะครับของเกษตรกรตรงนี้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันเกษตรกรเนี่ยเขารวมกลุ่มกันวางขายริมถนน
อืม
วางเป็นเต็นท์เต็นท์ธรรมดานะครับถ้าสมมติว่าเราเข้ามาจาก จังหวัดพังงาเข้ามาผ่านด่านท่าชัดชัยมา
ทัชชัยมาค่ะ
ก็ประมาณสักห้าร้อยเมตรอยู่ อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยจะเห็นเป็นเป็นกลางเต็นท์นะกลางเต็นท์แล้วก็มีผลผลิตแตงโมตรงนั้นก็คือแตงโมไม้ขาวนะครับเกษตรกรก็มาขายกันทยอยกันมาขายวางเต็นท์กันแต่ทีนี้นะครับจากที่ได้พูดคุยกันในทุกภาคส่วนรวมทั้งเกษตรกรด้วยเนี่ยครับเราต่อไปละเราจะพัฒนาในบริเวณ
อื ม
จุดตรงนี้นะเป็นตลาด แตงโมไม้ขาวซึ่ง ก็คง
แห่งเดียวจังหวัดภูเก็ตเลยใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะ
ใช่ฮะเป็นจุดรวมจุดขายจุดขายส่งขายปลีกอยู่ที่นี่เลย
อืม คือถ้าอยากกินแตงโมไม้ขาวของจังหวัดภูเก็ตก็ต้องมาที่
ใช่ มาที่นี่
ตรงนี้จุดเดียวเท่านั้น
ใช่ฮะแล้วก็มีในเรื่องของ branding ที่จะมีนะครับมีพวกสัญลักษณ์พวก
อืม ค่ะ
ที่เป็น story ต่างๆที่จะมีครบรวมทั้งในระบบโครงสร้างที่เป็นลักษณะเป็นจุดเป็นซุ้มอะไรที่มันเป็นมันค่อนข้างที่จะถาวรเน็ตขึ้นนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ ในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ประสานทางในส่วนของเจ้าของพื้นที่นะฮะที่ที่ที่สามารถจะใช้ตรงนั้นเป็นตลาดของเกษตรกรก็คาดว่านะครับทั้งในส่วนของภาครัฐเองนะครับทางผู้นำท้องที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะรวมทั้งอบต.ไม้ขาวเนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่จะทำให้ตลาดตรงนี้มันดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากจุดตรงนี้แล้วตลาดนะครับก็คงเป็นตลาดในในแถวเมืองภูเก็ตร้านค้านะครับร้านอาหารโรงแรมต่างๆนะครับก็จะประสานให้ส่งนะฮะ แตงโมไม้ขาวเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดโดยตรงนะครับเพราะเนื่องว่าจากปัจจุบันเนี่ยเราต้องเอาแตงโมจากต่างจังหวัดเข้ามานะฮะทีนี้เราต้องการที่จะให้แตงโมในส่วนของไม้แตงแตงโมไม้ขาวเนี่ยเข้าไปถึงตลาดตรงนั้นโดยตรงก็จะมีการเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนที่จะช่วยกันว่าให้สนับสนุนในผลผลิตของเกษตรกรนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นรูปธรรมในในไม่ช้านี้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แตงโมไม้ขาวเนี่ยนะครับต่อไปก็ต้องผ่านการผลิตที่มีมาตรฐานที่เรียกมาตรฐาน จี เอ พี พืชเพื่อที่จะสร้างเป็น แตงโมไม้ขาวที่ปลอดภัยจากสารพิษสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคนะครับก็โดยกระบวนการในเรื่องของการผลิตตามระบบนะฮะในเรื่องของตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่เรื่องของดิน
ค่ะ
น้ำนะครับการดูแลรักษาการปฏิบัติต่างๆนะครับการบริหารจัดการกับผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อทุกกระบวนการตรงนี้นะครับ จนถึงผู้บริโภคเนี่ยให้มีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นว่า แตงโมไม้ขาวเนี่ยนะครับจะต้องเป็นแตงโมที่ ปลอดภัยจากสารพิษนะฮะอันนี้นะครับถือว่าเป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องทำแตงโมไม้ขาวให้ให้ให้มันมันมันปลอดสารพิษตรงนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทางทั้งภาคส่วนของภาคราชการเองภาคเอกชนรวมทั้งท้องถิ่นอบตเนี่ยก็คือในเรื่องการประชาสัมพันธ์รวมทั้งในส่วนของ
อืมใช่ค่ะ
เอ็น วี ที หรือว่าสื่อมวลชนต่างๆที่ช่วยกันนะครับ ที่เราวางแผนร่วมกันก็คือเราคงจะต้องจัดงานวันแตงโมไม้ขาวนะฮะซึ่งกำหนดว่า
อ๋อค่ะ เป็นวันไหนคะ
ก็ตอนนี้ยังยังฮะต้อง
อ๋อกำลังแบบหารือกันอยู่ใช่ไหมคะค่ะ
หารือกันอยู่นะครับคิดว่าคงไม่ช้าเราก็มีการจัดงานวันแตงโมไม้ขาวของจังหวัดภูเก็ตให้มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่วางแผนไว้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร นะฮะเพราะภูเก็ตนะฮะในหลายๆกิจกรรมวิถีการเกษตรเนี่ยก็ล้วนแต่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้สำคัญไม้ขาวเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับโอกาสที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมสวนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางทุกส่วนเนี่ยเราจะดำเนินการนะครับ
ค่ะ จะเห็นว่าเป็นภารกิจที่สำคัญของเกษตรจังหวัดเลยแหละที่จะต้องลงมาดูแล รวมถึงเป็นพี่เลี้ยงในทุกๆเรื่องค่ะ
ครับผม
หลักๆที่พี่ชาลีลงมาที่สวนแตงโมเนี่ยทำอะไรช่วยเหลือยังไงแนะนำอะไรกับเกษตรกรไปบ้างคะ
ครับก็คือที่เราลงมาในพื้นที่นะครับโดย ทางในส่วนของจังหวัดเองนะครับนะฮะสำนักงานเกษตรอำเภอโดยท่านเกษตรอำเภอและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบตำบลเนี่ยเขาก็มาช่วยเหลือในเรื่องของกระบวนการผลิตนะฮะในเรื่องของการตลาดเชื่อมโยงรวมทั้งในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรอันนี้ถือเป็นภารกิจที่เราดำเนินการอยู่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับเราไม่ทำเดี่ยวๆนะครับเราทำเชิงของการบูรณาการที่จะให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามานะครับ
ค่ะ
มาร่วมกันดำเนินเพื่อที่คือเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่เกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ทั้งกรมวิชาการเกษตรศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรสถานีพัฒนาที่ดินหรือองค์กรต่างๆตรงนี้ที่มีเป้าหมายอยู่ที่เกษตรกรมาร่วมกันนะครับก็จะให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนแล้วก็ สามารถที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่ชาลีก็นำขวัญค่ะชมภายในสวนแตงโมของที่เกษตรกรภายในพื้นที่ตำบลไม้ขาวแห่งนี้นะคะ อย่างพันธุ์ที่เราเห็นส่วนมากของที่ไร่ที่เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรคะพี่ชาลี
ก็เป็นพันธุ์ตอร์ปิโดนะครับพันธุ์ตอร์ปิโดแล้วก็คละกันกับของกินนารีนะครับนะฮะ
ค่ะ อืม
นะครับก็ช่วงนี้ก็ถือว่าอีกสักระยะหนึ่งก็คงจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ ผลผลิต ที่เก็บเกี่ยวได้เนี่ยระยะตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบวัน
อย่างนี้เหรอคะตอร์ปิโดที่พี่ชาลีบอก
ครับ ในระบบการปลูกเนี่ยนะฮะเขาปลูกที่นี่เขาปลูกสอง สองเป็นแถวคู่นะฮะหลังจากนั้นก็เว้นช่วงระยะตรงนี้เพื่อที่จะให้เถามันออกมานะครับมาชนกันระหว่างกลางระหว่างสองร่องนะครับในเขตไม้ขาวเนี่ยก็มี
ค่ะ
ความเหมาะสมในเรื่องของน้ำน้ำจะเป็นลักษณะ ตาน้ำนี่ค่อนข้างที่จะตื้นเพราะฉะนั้นในหน้าแล้งที่หลายฝ่ายกังวลว่าจะเกิด
ค่ะ
การขาดแคลนน้ำนะครับแต่ในส่วนของภูเก็ตนะที่ไม้ขาวอย่างนี้ที่ปลูกแตงโมนะครับเราก็ได้มีการพูดคุยมีการวางแผนกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ในส่วนหนึ่งเนี่ยในกระบวนการที่จะปลูกตรงนี้นะครับก็ต้องดูความเหมาะสมระหว่างน้ำกับจำนวนพื้นที่ที่จะปลูกเพื่อที่จะให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำ
พี่ชาลีค่ะ
ครับ
อย่างตรงนี้เมื่อกี้เราจะเห็นว่าพี่ๆเขากำลังเก็บ เล่าให้ฟังหน่อยถึงระยะของการปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตแตงโมค่ะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนอะคะ
ระยะการเก็บเกี่ยวนะครับตั้งแต่ปลูกไปเนี่ยก็ตกอยู่ที่เฉลี่ยแล้ว
อืม
อยู่ที่ ห้าสิบห้าวันถึงหกสิบวันตรงนี้เวลาช่วงประมาณสองเดือนสองเดือนนะครับตั้งแต่ปลูกเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นถ้าเทียบกับพืชชนิดอื่นนะเพราะฉะนั้นนะครับแต่ละในรอบปีเนี่ยถ้าเกษตรกรเขาปลูกได้หลายๆรอบเนี่ยนะครับโดยมีการจัดกระบวนการที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะเกษตรกรมีรายได้ที่ที่สูงขึ้นแต่กระนั้นนะครับในหลักของการปลูกเนี่ยบางทีเราก็ต้องมีการพักดินพักช่วง
ค่ะ ประมาณสองเดือนนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะว่า แทนที่เราจะปลูกตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกผักชนิดอื่นบ้างเพื่อที่ตัดวงจรพวกศัตรูพืชต่างๆตรงนี้เป็นหลักในเรื่องของการบริหารจัดการด้านศัตรูพืชนะครับสิ่งสำคัญนะครับซึ่งทางสำนักงานเกษตรเราก็แนะนำในส่วนนี้อยู่นะครับซึ่งเกษตรกรจริงๆเขาก็ในเชิงปฏิบัติเขาก็ดำเนินการอย่างนั้นอยู่ครับ
อืมค่ะ แตงโมนี่จะมีโรคอะไรที่เกิดขึ้นในในในพืชชนิดนี้ได้อะคะ
โรคโรคแตงโมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่เป็นโรคเหี่ยวนะครับเหี่ยวเถาเหี่ยวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เกิดจากพวกเชื้อราต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวหลักสำคัญเรื่องแตงโมนะครับซึ่งในการป้องกันกำจัดต่างๆเราก็
อืม ค่ะ
จำเป็นต้องใช้ในกระบวนการที่เรียกว่า ในเชิงของผสมผสานนะครับทั้งในส่วนของที่เป็นสารชีวพันธุ์ด้วย
ค่ะ
นะครับบางครั้งถ้าเอาไม่อยู่จริงก็ใช้สารเคมีแต่การใช้สารเคมีเนี่ยเราก็ต้องใช้ในอัตราตามหลักวิชาการและอัตราที่เหมาะสมไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของ การที่ใช้สารเคมีไปแล้วก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ย
อืม
ระยะตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับถือว่าเป็น
ค่ะ
ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับว่าพ่นสารเคมีชนิดใดไปแล้วเนี่ยระยะเวลาเก็บเกี่ยวหรือระยะเวลาใช้เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้แต่เกษตรกรที่นี่ก็มั่นใจว่า นะเขาปฏิบัติได้ตามหลักตรงนั้นนะครับ
ค่ะ พี่ชาลีมีคำแนะนำให้สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ รับชมรายการแล้วอยากจะ ลองปลูกแตงโมดูบ้างไหมคะ ยังไงดี
ตรงนี้นะครับในเรื่องการปลูกแตงโมนะครับจริงๆแล้วต้องดูสภาพพื้นที่ว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับที่ผมนำเรียนว่าในบางพื้นที่เนี่ยมีความเหมาะสม
อืม ดูจากพื้นที่ก่อนใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ฮะใช่ถ้าเหมาะสมนะครับเราก็ตัดสินใจปลูก ที่สำคัญนะครับหลักหลักของการทำเกษตรตามนโยบายรัฐบาลนี่ก็คือตลาดตลาดนำการผลิต
ใช่ค่ะ
ตลาดนำการเกษตรนะครับดูว่าเรามีตลาดไหมถ้าตลาดมีนะครับเราตัดสินใจปลูกแล้วก็โดยในเรื่องของ วิชาการที่จะมาว่าเรามี หลักวิชาการหรือมีความชำนาญในการปลูกแตงโมยังไงถ้าไม่มีนะครับอันนี้ไม่ใช่ประเด็นปัญหานะครับ มีทางเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะครับซึ่งมีอยู่ทั่ว ทุกจังหวัดทั้งระดับจังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงอยู่นะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อ ในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดและอำเภอได้ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะพี่ชาลีก็นำขวัญนะคะ เยี่ยมชมสวนแตงโมที่ตำบลไม้ขาวแห่งนี้นะคะ เรียกว่าเรามากันตั้งแต่แดดแรงจนตอนนี้นะคะ
ใช่ฮะ
แดดเริ่มจะหายแล้วนะคะพี่ชาลีค่ะสุดท้ายค่ะ
ครับ
ให้ฝากถึงสวนแตงโม หรือว่าแตงโมไม้ขาวภูเก็ตครั้งหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็ขอเรียนนะฮะว่าแตงโมไม้ขาวนะครับก็ มีรสชาติที่ หวานนะฮะหวานเป็นพิเศษ แล้วก็มีความกรอบนะฮะ เนื้อเนี่ยรสชาติดีนะครับท่านมีโอกาสมาภูเก็ตก็เรียนเชิญนะครับมาแวะชิมรับประทานแตงโมไม้ขาวนะครับซึ่งเป็นแตงโมเฉพาะถิ่นของภูเก็ตที่นี่นะครับ
เอ่อครับถ้าจะมากินแตงโมที่ไม้ขาวก็ แวะเข้ามาได้ตลอดทั้งปีครับ จะมีเต็นท์ตั้งอยู่ทางฝั่งขาขาออกนะครับถ้าเข้ามาเราจะมีเต็นท์ตั้งอยู่ริมถนนแล้วก็จะมีแตงโมตั้งวางขายอยู่ แล้วก็เชิญแวะเข้าไปชิมได้เลยครับ เบอร์โทรครับ โทรโดยตรงครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ครับ ชื่อคุณนพครับผม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมแตงโมไม้ขาวนะคะหรือว่าแตงโมของจังหวัดภูเก็ตนั้นน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะที่สำคัญนะคะนอกจากแตงโมพันธุ์เมญ่าพันธุ์ญาญ่านะคะรวมถึงพันธุ์ตอปิโดที่กำลังได้รับความนิยมแล้วนั้นภายในไร่แห่งนี้นะคะยังมีการปลูกแตงโมสีส้มนะคะหรือว่าพันธุ์ King Orange นั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นการทดลองปลูกนะคะแต่ว่าให้ผลผลิตดีทีเดียวนะคะและต่อไปในอนาคตนะคะแตงโมไม้ขาวของจังหวัดภูเก็ตนะคะก็จะเป็นแตงโมที่มีคุณภาพนะคะเพราะจะได้รับการรับรองมาตรฐานจาก จี เอ พี นะคะและที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของแตงโมนั้นสามารถเดินทางมาชิมแตงโมอร่อยๆหวานกรอบรสชาติดีจังหวัดภูเก็ตได้นะคะ และที่สำคัญนะคะเป็นแตงโมปลอดภัยจากสารเคมีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ